ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะ การทอดหมูสามชั้นยังไงให้ไม่กระเด็นนะคะ โดยที่วันนี้เราซื้อหมูสามชั้นมาเนี้ยหนึ่งกิโลนะคะ เวลาที่เราทอดมักจะมีปัญหามันกระเด็นนะคะ ง่ายๆเลยเราก็คือลอกส่วนที่เป็นหนังตรงนี้นะคะ ออก แต่คนอาจจะชอบนะคะ ส่วนนี้บางคนบอกว่ามันอร่อยก็คือตรงหนังเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันไม่กระเด็นนะคะ เราก็ต้อง แล่ตรงส่วนนี้ออก เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปทำ เมนูอะไรได้เยอะเลยนะคะ โดยที่เมื่อเราไปทอดปุ๊บเนี่ย ยังไงก็ไม่กระเด็นละ ไม่ต้องกังวลละค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาสามชั้นชิ้นนี้นะคะ มาทำสามชั้นคั่วพริกเกลือ เป็นเมนูง่ายๆที่ทานเมื่อไหร่ก็อร่อย แล้วก็ส่วนผสมส่วนเครื่องปรุงที่เตรียมเนี่ย มันก็ไม่เยอะด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ลอกตรงหนังตรงเนี้ยเขาออกแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะเราก็นำมาหั่นเลย การหั่นนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะไปทำอะไรนะคะ ที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำสามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะ เราก็เลยจะหั่นให้เป็น เล็กหน่อย เพราะว่าเราจะทานแบบกรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบสามชั้นไม่กรอบ หั่นชิ้นใหญ่ได้เลยค่ะ ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปทอดเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหดลงอยู่แล้วค่ะ เทหมูสามชั้นลงกระทะได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมัน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาเองนะคะ ช่วงแรกนี่ต้องหมั่นคนนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันกระเด็นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่กระเด็นแล้ว เพราะว่าเราเอาหนังออกไปแล้วนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะได้แล้วสามชั้นนะคะ กรอบๆที่ไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นเลยนะคะ ส่วนน้ำมันที่เราเห็นว่ามันเยอะนะคะ ในเนี้ยเราเก็บไว้เอาไปทำไข่เจียว หรือไปทำกับข้าวอื่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็ปิดไฟแล้วก็นำสามชั้นขึ้นได้แล้วค่ะ ค่ะนี่นะคะนี่ก็เป็นสามชั้นที่เราทอดไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อด้วยเมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็ใช้ไม่มากเลยนะคะ ก็จะมีแค่กระเทียมสับ ซึ่งเราจะทำเป็นแบบสองแบบนะคะ เป็นแบบกระเทียมที่สับละเอียดกับกระเทียมที่ซอยเป็นฝานๆไว้นะคะ ต้นหอมซอยเอาไว้โรยหน้าค่ะ พริกแดงจินดาเอามาหั่นเป็นฝอยๆนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลกับเกลือแค่นั้นเองค่ะ ค่ะก็เริ่มจาก ใช้น้ำมันที่เหลือเมื่อกี้นี้นะคะ ตักออกไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วก็เราก็เอาน้ำมันที่เหลือเนี่ย มาเจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ เวลาเจียวกระเทียมเนี่ยอย่างที่เคยบอกบอกไปนะคะ พอมันเริ่มเหลืองปุ๊บให้ปิดไฟเลย เพราะว่ากระทะมันจะมีความร้อนอยู่นะคะ กระเทียมมันก็จะยังสามารถสุกต่อไปอีกได้ เวลาเราทานมันจะได้ไม่ขมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมที่เราเจียวไว้เนี่ยขึ้นพักก่อนนะคะ ค่ะพอเราเอากระเทียมขึ้นแล้วนะคะ ก็นำหมูสามชั้นที่เราเจียวไว้เรียบร้อยเนี่ยนะคะ ใส่ลงกระทะเลยค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ คั่วๆเขานิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็คือใส่ น้ำตาลกับเกลือนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำกระเทียมที่เราฝานเป็นแว่นๆไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ตอนแรกนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ โรยงาขาวแล้วก็ ต้นหอมซอยนะคะ เมนูนี้สามารถทานเล่นหรือทานเป็นกับข้าวก็ได้อร่อยมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ